สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว YouTube นะครับ แล้วก็แฟนเพจ ของลุงเอ๋นะครับ วันนี้ลุงเอ๋ก็จะมารีวิว All New Honda Wave 125i ตัวใหม่นะครับ ปี 2003 นะครับ ว่าลุงเอ๋แต่งอะไรไปบ้างนะครับ นี่นะครับ วันนี้ลุงเอ๋ก็ ไปแต่งนะครับ ไปแต่งเพื่อจะออกทัวริ่งนะครับ ออกเดินทางไกลนะครับ นี่นะครับ ลุงเอ๋ก็ได้ติดตั้งนะครับ ตัวจับโทรศัพท์มือถือนะครับ เป็นของ Motowolf นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นของ Motowolf เป็นของแท้นะครับ หาซื้อได้ใน Shopee หรือ Lazada นะครับ อันหนึ่งก็ตกประมาณ 400-500 บาทนะครับ อันที่สองนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือ USB นะครับนี่ สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้นะครับ มี 2 ช่องนะครับ อันนี้จะเป็น 3.0 แอมป์นะครับ จะเป็นตัวชาร์จเร็วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็มีกันน้ำได้ด้วย มีสวิตช์เปิดปิดนะครับ on off นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือบาร์ยาวนะครับ ที่ลุงเอสั่งมา บาร์ยาวนะครับ ประมาณ 6-7 นิ้วนะครับ เพื่อมารับ จับกับตัว USB นะครับ แล้วก็มีตัวที่ห้อยของมาด้วยนะครับ แล้วนี่คือสวิตช์ปิดเปิดสปอตไลท์นะครับ มีไฟสูงและไฟต่ำนะครับ ลุงเอ๋ก็ไปติดสปอตไลท์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ลุงเอ๋ก็ติดสปอตไลท์ไปแล้วนะครับ เป็นของยี่ห้อ OAK นะครับ นี่นะครับ เป็นของแท้นะครับ สปอตไลท์ตัวนี้เป็นมินินะครับ มินิสปอตไลท์ 20 วัตต์นะครับ ข้างละ 20 วัตต์นะครับ นี่ ลุงเอ๋ติดใต้ตะแกรงหน้านะครับ เพื่อส่องถนนนะครับ เดินทางไกลได้ นะครับ ตัวนี้จะไม่แยงตานะครับ จะไม่แยงตารถที่สวนมานะครับ แสงมันจะพุ่งเป็นก้อนนะครับ พุ่งไปที่ถนน ไฟ ต่ำจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนไฟสูงจะเป็นสีเหลืองนะครับ ตัวนี้เป็นมินิสปอตไลท์นะครับ เป็นของ OAK ตัวนี้ลุงเอสั่งมาประมาณเบ็ดเสร็จรวมค่าส่งแล้วก็พันนิดๆนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้นะครับ รวมค่าส่งแล้วก็พันนิดๆนะครับ ส่วนตัวชิวนี่ก็ มีเพื่อนๆถามมานะครับ ใน YouTube นะครับ ว่าซื้อที่ไหนอะไรยังไง ชื่อร้านลุงเอ๋จำไม่ได้นะครับ แต่สั่งมาจาก Lazada นะครับ 900 กว่าบาทนะครับ รวมค่าส่งไปเสร็จแล้วก็พันนิดๆเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นอะคริลิกนะครับ ตัวนี้เป็นอะคริลิกไม่ใช่พลาสติกครับเป็นอะคริลิกนะครับ มันจะมี 3 สีนะครับ สีขาว นะครับ อันนี้สี smoke นะครับ อันนี้สี smoke แล้วก็สีชานะครับลุงเอเลือกสี smoke นะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เวลาเดินทางไกลจะช่วยลด ลมได้นะครับปะทะเราจะได้ลดการอ่อนเพลียนะครับ แล้วล่าสุดลุงเอ๋ก็ไปติดกล่องมานะครับ ตัวนี้เป็นกล่องของแชทนะครับนี่ นะครับ กล่องตัวนี้ได้รับความนิยมมากนะครับ เป็นกล่อง ตัวนี้จุได้ 46 ลิตรนะครับ เป็นกล่องของแชทนะครับ 46 ลิตร ตัวนี้กันน้ำได้ 100% นะครับ นี่ครับวิธีการเปิดนะครับ ตัวนี้ลุงเอ๋ก็สั่งมาจาก Lazada อีกเหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ 46 ลิตรนะครับ มีสายรัดให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ เผื่อใส่หมวกนะครับ จะใส่หมวกเต็มใบได้2ใบนะครับ อันนี้ใส่หมวกเต็มใบได้2ใบ นะครับ ความจุของมัน 46 ลิตร นะครับ แล้วอันนี้ก็มีความดีอย่างนะครับ แชทตัวนี้นะครับ สามารถถอดได้นะครับ เราสามารถถอดเป็นกระเป๋าเดินทางได้นะครับ ถ้าเราอยากจะถอดแล้วก็เพียงกดตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับนี่นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมาเป็นกระเป๋าเดินทางได้เลย นะครับ นี่รถก็ตอนนี้ก็ได้ประมาณสัก2อาทิตย์แล้วนะครับ10 กว่าวันแล้วยังไม่ได้ป้ายทะเบียนเลยนะครับ ลุงเอ๋ก็มาอัปเดตนะครับ มาอัปเดต All New นะครับเวฟ 125i ตัวใหม่นะครับ มาอัปเดตให้กับเพื่อนๆนะครับลุงเอ๋ก็พร้อมที่จะ touring แล้วนะครับ พร้อมที่จะเดินทางไกลนะครับ สาย touring นะครับ ก็ไม่พลาดตัวนี้ก็เป็นกล่อง เป็น ใต้เบาะนะครับ ตัวนี้ก็บรรจุ กว้างนะครับนี่ กว้างขวางนะครับ ใหญ่ นี่ถังน้ำมันนะครับบรรจุได้5 ลิตรครึ่งนะครับ 5.4 โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวลุงเอ๋ลองสตาร์ทเครื่องแล้วจะเปิดไฟให้กับเพื่อนๆดูนะครับ อ๋ออีกอย่างหนึ่งลุงเอ๋ก็ไปเปลี่ยนไฟหรี่มาด้วยนะครับ ลุงเอ๋ก็ไปเปลี่ยนไฟหรี่มาด้วย เป็นไฟหรี่สีขาวนะครับ นี่นะครับ ก็สว่างนะกลางคืน นะครับเดี๋ยวเย็นนี้ลุงเอ๋ลองไป test ดูนะครับ จะไป test ไฟกัน นี่ครับตัวนี้ลุงเอ๋ก็ไปเปลี่ยนไฟหรี่มาเป็นไฟหรี่สีขาว เพื่อจะรับกับ LED ด้านหน้านะครับ เราก็สามารถ เปลี่ยนเป็นไฟสีเหลืองได้ด้วยนะครับ ไฟตัดหมอก นี่นะครับเป็นสีเหลืองอันนี้เป็นไฟสูงนะครับ สว่างจ้าเลยแต่ไม่แยงตานะครับพอลุงเอ๋ดันลงต่ำนะครับจะไม่แยงตารถที่สวนมานะครับนี่ ตอนนี้ลุงเอ๋ก็มาอัปเดตนะครับ ก็พร้อมที่จะทัวริ่งแล้วครับพร้อมที่จะเดินทางไกลนะครับออกไปเที่ยวกันนะครับ กับ All New นะครับ เวฟ 125i ตัวใหม่ของลุงเอ๋นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหลงไหลในการเดินทางด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ไปได้ทุกที่นะครับประหยัดน้ำมันด้วยค่าใช้จ่ายก็น้อยนะครับเดี๋ยวก็ลุงเอ๋ก็จะซื้อเต็นท์สักหนึ่งหลังนะครับ ก็เที่ยวกันนะครับตามประสาคนที่อายุมากแล้วนะครับ เราก็ออกเที่ยวกันหาความสุขใส่ตัว นะครับในยามเกษียณ นะครับค่ำไหนนอนนั่นครับมีเต็นท์หนึ่งอัน ประหยัดน้ำมันมากเราไม่ต้องเอารถใหญ่นะครับ ไม่ต้องเอาซีซีเยอะๆ 200-300 ซีซีตัวนั้นมันก็เราไม่ได้ไปแข่งกับใครครับแบบนี้แหละครับกระทัดรัดดี นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะมีอะไรมาอัปเดต ลุงเอ๋ก็จะบอกกล่าวกับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ ทัวร์แรกนะครับทริปแรกที่ลุงเอ๋จะไปนะครับก็ คิดว่าจะเป็นวังน้ำเย็นนะครับเขาใหญ่ ปราจีนบุรีนะครับลองไปลองรถดูก่อนเซิร์ฟดูก่อน แล้วทริปต่อไปก็จะไปจังหวัดอุดรนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนนะครับมีคุณลุงบุญเตียงนะครับมีเพื่อนอยู่ที่นู่นนะครับ เขาก็บอกว่าโอ้โหทำไมถึงไม่เอารถใหญ่มาทำไมถึงเอามอเตอร์ไซค์มาก็บอกว่าอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ ก็ใช้มอเตอร์ไซค์นะครับทริปที่2นี่คือจังหวัดอุดรแล้วก็จะมีทริปต่อไปเรื่อยๆครับ ก็ให้ฝาก นะครับกดติดตามลุงเอ๋นะครับ ลุงเอ๋ป้าปุ้ยพาเที่ยวนะครับ ใน YouTube ได้นะครับ แล้วก็เป็น biker มือใหม่นะครับเพิ่งหัด touring นะครับเพิ่งหัดเดินทางหัดเที่ยวถ้าเพื่อนๆท่านใดนะครับมีข้อชี้แนะนะครับหรือมีอะไรที่จะ ชี้แนะ บอกกล่าวหรือ จะเล่าประสบการณ์อะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับลุงเอ๋ยินดีรับฟังนะครับ สวัสดีครับ